สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะสำหรับ
RuneStone หนึ่งเก้า
ถูกสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เรามาแนะนำตัวอย่างเป็นทางการดีกว่าว่า RuneStone สิบเก้า อ่ะเป็นมาอย่างไร
อืม
ทำไมเราถึงสนใจในเรื่องของเครื่องรางแล้วก็หินมงคล หินแร่ธาตุเนาะอาจจะต้องให้พี่เอิญเป็นคนแนะนำก่อนละกัน ตอนแรกนะคะเราก็ทำหินเป็นแบบเป็นเหมือนเป็นแฟชั่นก่อน
เป็นแฟชั่นใช่
เป็นแฟชั่นโดยที่เราไม่รู้ว่าคุณสมบัติของเขาอะแร่ธาตุของหินที่ที่เป็นหินธรรมชาติจริงๆอะเขาเขาสามารถเอามาบำบัดร่างกายได้
อืม
เราก็จำแบบว่า
มา
เอ้ย อันนี้ช่วยเรื่องนี้ อันนี้ช่วยเรื่องนี้อย่างเงี้ย แต่หลังจากที่เราได้ไปเรียนกับคุณย่า
ใช่ คุณย่าเยาวเรศบุนนาค
เยาวเรศบุญนาคเป็นพลังกายทิพย์เนาะ เราก็ได้รู้ว่าหินเนี่ยสามารถที่จะช่วยบำบัดช่วยเขาเรียกว่าเสริมพลังในจุดเจ็ดจักระของเรา จุดเจ็ดจัก
จุด จุดฮอร์โมน
เจ็ด เออถูกต้องจุดฮอร์โมนนะคะ
อืม
ลิ้นรัว <laughs> เออเป็นคนที่พูดเร็วพูดเร็วอ่ะปีละกาเนาะเออทีเนี้ยก็ต้องขออภัยด้วย <laughs> ก็จะพูดไม่ทันเลยโอเคทีนี้หลังจากที่เราได้ไปเรียนกับคุณย่าเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็เริ่มรู้สึกมันมีมันเหมือนมันมีมนต์อะไรบางอย่างที่ทำให้เราเจาะลึกลงไปเรื่อยๆแล้วก็พยายามเสาะแสวงหาหินที่เขามีมีพลังจริง
ทีหนูพูดไม่ทัน เรียนใช่ อืม ใช่เขาไม่ใช่แค่
นะคะ
แค่ใส่แฟชั่น
ไม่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 เลยถ้าเขามีพลังจริงๆแล้วเขามีแร่ธาตุที่แบบว่าเต็มเปี่ยมจริงเขาก็เอามาแบบเขาเรียกว่าบำบัดได้เสริมพลังในจุดเจ็ดเจ็ด
บำบัด เจ็ดจักระ
<laughs> จะรวนอีกแล้วโอเค
<laughs>
<laughs> เออทีเนี้ย
ก็นี่นี่
ทีเนี้ยเฮ้ยเลิกเล่นตลกไม่ใช่ตลกนะอะไรอย่างนี้อืมทีเนี้ยพอทีเราก็เริ่มที่จะศึกษา
อืม
ลึกลงไปนะคะ
ใช่
การที่ร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีความบกพร่องหรือว่าความผิดปกติเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความเจ็บปวดทางด้านจิตใจจิตใจอ่อนแอทำไมขี้น้อยใจจังเลยทำไมแบบว่าอารมณ์เสียจังเลยแบบมันมันมันแบบเอ๊ะเราจะทำยังไงดีล่ะ
อืม อืม ใช่ อืม อืม
เออคุณรู้ไหมว่าจริงๆอ่ะมันก็เกี่ยวกับจุดฮอร์โมนหรือเจ็ดจักระของเราเนี่ยเองถ้าเกิดว่ามันเอ่อมันทำงานอย่างเอ่อเขาเรียก balance
อืม
นะคะเต็มเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบพลังเนาะ
อืม
ชีวิตของคุณสุขภาพของคุณมันจะแข็งแรงรวมทั้งความรู้สึกนะคะคุณจะเป็นคนที่แบบไม่ขี้หงุดหงิดไม่ขี้โกรธไม่ขี้น้อยใจ
ใช่ อืม อืม
ส่วนในเรื่องของเครื่องราง
อืม
มาได้อย่างไร อาจจะเห็นหน้าตาแบบพวกเราสองคนเนี้ยไม่น่าจะมาตรงจุดนี้ได้
ใช่
คือก็จริงๆก็ต้องยอมรับว่าเมื่อก่อนเราก็ไม่ได้สนใจในเรื่องของเครื่องราง เพราะว่า
อืม
เรานับถือศาสนาคริสต์มาก่อนเนาะ
อาใช่
เราก็จะไม่ มันไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยอะ เออ ทีเนี้ยมีอยู่วันหนึ่ง มันมีคนเขาเรียกว่าเขาเดือดร้อน
เดือดร้อนเรื่องเงิน
เออ เราก็เลยไป อ่า บูชามาหมดเลย เออตอนนั้นยังไม่ได้สนใจอะไร
อืม
คิดแบบเขาน่า
มาแบบ เป็น ก เป็น เป็นเยอะ ๆอะ
เออหลายชิ้นทีนี้เราคิดแค่ว่า
หลายชิ้นเลย
เออ สงสาร
ใช
ทีนี้อะเราก็เลยเริ่มที่จะร้อยใส่กันเอง
่
แล้วก็ให้พี่คนหนึ่งไป
อืม
พอทีนี้พอให้เขาไปปุ๊บใช่ไหม มีคนอื่นเห็น เขาก็ขอออเดอร์
อืม อืมมา
สั่งมาทางเราแบบเยอะมาก เรียกว่าเยอะมากเลย
อืม ใช
นั่นคือจุด่เริ่มต้นว่าทำไมเราถึงได้มาทำตรง เอ่อ เครื่องรางเช่น
เครื่องราง
เช่นกันเนาะโอเค
ใช่ก็เลยกลายเป็น RuneStone สิบเก้า ของเรา
อ่า ทีนี้พอหลังจากนั้นมันก็แบบถาโถมอ่ะ คนออเดอร์เยอะมาก
อืม
ตอนแรกมันก็จะเป็นปากต่อปากก่อน
ใช่
เอ่อ ออนไลน์ยังไม่ค่อยเท่าไหร่
ยังไม่ค่อย
อ่า ทีนี้หลังจากนั้นนะคะ เราก็เริ่มที่จะบุกตลาดออนไลน์เนาะก็ทำมาเรื่อยๆ
อืม ใช่
ส่วนในเรื่องของปาฏิหาริย์นะคะ
คร่าว
คร่าวๆคือก็ทำให้พวกเราอ่ะอึ้งเหมือนกัน
ๆ ใช่ ในช่วงแรกเลยนะ
เนาะ ในช่วงแรกเลยก็คือว่าพอเขาบูชาไปเรียบร้อยใช่ไหมเขาก็กลับมาบอกเราว่า
อืม
เนี่ย คอนโดอ่ะ ขายไม่ได้มาสองปีเต็มแต่พอหลังจากที่เขาได้รับหิน
ใช่ อืม
ของเราเนาะ
ใช่ แล้วก็เครื่องรางไป
คืออ่า ไม่กี่นาทีมั้ง คนโทรศัพท์กริ้งมาบอกว่าคอนโดขายได้แล้วนะ
อืม ใช่
ตอนนั้นรู้สึกว่าเขาจะบูชาปี่เซียะ
ปี่เซียะ ปี่เซียะ
อ่าปี่เซียะไปนะคะแล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของการขายของ
ใช่
ขายของ แล้วก็หวย
พรานบุญ
คือ มาเรื่อยๆ
อืม
อืม
ใช่
มาเรื่อยๆนะคะ แล้วถ้าถามว่า เอ่อ มีอะไรอีกไหม คือก็เข้ามาบอกเราเรื่อยๆ เรื่อยๆ เนาะ
ตลอดเลยค่ะ
อ่า นั่นแหละค่ะ เราถึงได้เริ่ม มันคือที่มาที่ไปของว่าทำไมเราถึงมาทำเป็น RuneStone สิบเก้า
ถูกต้อง
ส่วนในเรื่องของเคล็ดลับในการร้อยหินนะคะคืออันดับแรกอะ
อืม
เราจะต้องทำจิตใจให้นิ่งก่อน
อืม
เคยแล้วที่แบบเมื่อก่อนมันก็ไม่ มัน มัน มันก็ไม่ได้จะรู้อะไรเยอะเนาะ ทีเนี้ยเราตอน ตอน ตอนนั้นอะเราอารมณ์แบบเรารู้สึกแบบใจร้อน แล้วเราก็เอาหินของลูกค้ามาร้อย
อืม
ปรากฏว่าไหมอะขาด
ขาด
ขาดเสร็จปุ๊บเราก็แบบ เฮ้ย ทำไมมันขาดง่ายจัง อะ ร้อยครั้งที่สอง ขาดอีก
ขาดอีก
ครั้งที่สาม ขาดอีก
อืม
จนต้องหยุด อ่าหยุดเสร็จปุ๊บ
อืม
เราก็แบบ เออ เราค่อยมาร้อย พอหลังจากนั้นอ่ะ อ่า อารมณ์มันเริ่มเย็นแล้วใช่ไหมคะ เราก็มาร้อยใหม่ ปรากฏรอบเดียวผ่าน
อืม
มันเกิดการเรียนรู้ท่าน อ่า มันเกิดการเรียนรู้เกิดขึ้นว่า
อืม
เฮ้ย ถ้าต่อไปเนี้ย ถ้าเราร้อยหินอะ เราจะต้องมีหลักการแบบนี้นะ คือหนึ่งเลย
ใช่
ต้องทำจิตใจให้นิ่ง ให้สงบ
พลังงานบวก
ถูก เพราะว่าไอ้พลังงานเนี่ย
อืม
มันสามารถที่จะเข้าไปในหินของลูกค้าได้ แล้วก็ปนเปกับเครื่องรางได้
ใช่
ฉะนั้นน่ะ เราก็ต้องแบบว่า อ่า ทำจิตใจให้สงบ ให้นิ่งนะคะ
อืม
แล้วพอเราร้อยเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ เราก็จะใช้ศาสตร์ที่เราเรียนมา ศาสตร์ที่เราเรียนมาทั้งหมดอ่ะ
อืม
ก็จะมีแบบพลังจักระของคุณย่าเยาวเรศบุญนาคเนาะอันเนี้ยเราก็เรา
ใช่
เรา เรา เราก็ adapt มา หรือ เอ่อ การเรียน เอ็น แอล พี โปรแกรมจิตพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
อืม เราเรียนมาเยอะ เรา เราเอาศาสตร์พวกเนี้ย เอามาคิดเป็นวิธีของเราเอง
ใช
คือ่มันผลลัพธ์อย่างเดียวเลย คือเราต้องการให้ เราต้องการให้แบบลูกค้าได้รับปาฏิหาริย์
อืม
เพราะว่าไอ้ ไอ้การที่เขาแบบส่ง ส่ง เมสเสจ กลับมาหาเราอะ บอกว่าพี่ชีวิตหนูดีขึ้นนะ
ใช่
พี่การเงินหนูดีขึ้นนะ พี่คนติดหนี้แล้วเขาใช้หนี้นะ หรือว่าพี่ถูกหวย
อืม
คนรักเริ่มสนใจมากขึ้นคือ
อืม ออร์เดอร์เข้าเยอะ
อ่า มันทำให้เราแบบมีความรู้สึกแบบมีความสุข
อืม
มีความสุขนะคะ
ค่ะ
อันเนี้ยก็จะเป็นแบบเคล็ดลับของเรา ของทาง RuneStone หนึ่งเก้า
เคล็ดลับเล็ก
เออ
ๆ น้อย ๆ
ใช่ จริงๆมันก็เกิดจากการเรียนรู้นั่นแหละ เรียนถูก เรียนผิดไปเรื่อยๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จน จนแบบว่ามันเริ่มแบบว่า ถูกทางละ ถูกที่ถูกทางละนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็เราก็จะมีการแบบว่าบอก บอกลูกค้าด้วย ถ้าเกิดลูกค้าบางคนอะ ลูกค้าแทบจะทั้งหมดเลยมั้ง อ่า ส่วนใหญ่เลย เขาได้รับไป เขาจะเกิดปาฏิหาริย์
อืม จริง
ก็เพราะว่าพลังงานบวกๆที่เราใส่เข้าไป เรามีการสวดมนต์ให้เครื่องราง ให้พี่
อืม
ให้พี่หินตลอด
มีการปันบุญจากการทำบุญให้เขา
ปันบุญให้เขาถูกนะคะ แล้วก็ แล้วก็ในระหว่าง ในตอนที่เราทำร้อยเสร็จอะ เราก็มีการโปรแกรมจิตลงไปมีการอัญเชิญ
อืม
อ่า บารมี คือเราก็ใช้ศาสตร์ของ อ่า พลังจักระ พวกจักระ
อืม
พวกแสง พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลงไป แน่นอนเลยว่าเขาจะต้องแบบว่าสร้างปาฏิหาริย์ให้กับทุกๆคนได้
อืม
นะคะ แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดว่ามัน มันแบบว่าบางคนเนี่ยเขาก็กลับเข้ามาถามเนาะ พี่ทำไมมันนิ่งเงียบแล้วล่ะ
ใช
เราก็จะบ่ อก จะบอกเขาไปวิธีการปฏิบัติตัว อันเนี้ยเราก็ส่ง คือ คือเอา เราก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน เราก็จะบอก บอกลูกค้าไป เพื่อให้เขาลองไปปฏิบัติ พอเขาปฏิบัติแล้วเขาได้ผลลัพธ์กลับมายังไงอ่ะ
ใช่
เขาก็จะบอกเรา เราก็เก็บเป็น case study ไปเนาะ
เก็บสถิติไว้
เออ ถูกต้องค่ะ คงมีหลายๆคนที่แบบว่างงว่า เอ๊ะ ตกลงเราทำอะไรกันแน่
อืมค่ะ
เปิดไพ่เราก็เปิด
<chuckles>
ดูเบอร์เราก็ดู ดู
ใช่
อ่าเราต้องบอกนิดนึงนะคะว่าพวกเราอะยกเว้นศาสตร์พวก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เราศึกษาศาสตร์มาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ
อืม
เรียนพลังจักระกับคุณย่าเนาะ
พลัง คุณย่าเยาวเรศนะคะ
นะคะ มันเป็นพวก อ่า พวก อ่า ใช้แสง พวกหิน พวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมใช้หินในการบำบัด
แล้วก็ ถูกต้องค่ะ นะคะ แล้วก็เราก็เรียนไพ่
อืม
เรียนไพ่กับอาจารย์มงคลนะคะ แล้วก็
มงคลรอดเที่ยงธรรมนะคะ
ถูกต้องค่ะ อาจารย์น่ารักมาก แล้วก็เรียนเกี่ยวกับพวกศาสตร์ทางตัวเลข แล้วก็เอ็น
ใช่ค่ะ
แอล พี การโปรแกรมจิต
ต้อง
ทีเนี้ยมีหลายๆคนนะคะ เอ่อ
อินบ็อกซ์ค่ะ
inbox เข้ามาถามว่า เอ่อ รับดูดวงไหมคะ หรือขายเบอร์ไหมคะ
ใช
เออเราต้องขอโทษก่อนนะคะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ทำพวกนี้นะคะ
่ อืม
อนาคตเนี่ยจะเป็นสัมมาอาชีพก็ไว้เป็นเรื่องอนาคตเนาะ
ถูกต้องค่ะ
อืม แต่ตอนนี้เราขอใช้ศาสตร์ทั้งหมดนี้นะคะ มาช่วยคนก่อน
อืม
นะคะ มาช่วยบำบัด มาเป็นที่ปรึกษาให้เขา มาแบบ มา adapt แล้วก็เป็น อ่า อ่า เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นพลัง พลังกาย พลังความรู้สึกของเราอะใส่
อืม
ใส่เข้าไปใน ใน ในงานหินกับเครื่องรางก่อน
ใช่ใช่ค่ะ
นะคะส่วนเรื่องอนาคตเนี่ยก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
อืมค่ะ
ค่ะ ส่วน อ่า ท้ายที่สุดนะคะ ขอฝากนิดนึงนะคะว่าพลังศรัทธาหรือแรงศรัทธานะคะ ทำให้เกิดพลัง
อืม
ส่วนพลังนี้แหละค่ะ เป็น ต้องเป็นพลังงานบวกๆนะคะคิดดีทำดีเนาะ
ใช่
อ่า จะนำพาสิ่งที่ดีเข้ามากับ
เข้ามาสู่ สู่ สู่สู่ตัวคุณน่ะสู่ตัวเราเอง
อ่า สู่ตัวคุณนะคะ ถ้าเกิดว่ายังไงคนไหนสนใจยังไงก็เข้ามาคุยกันได้ เข้ามาพูดคุยกันได้ว่า
ใช่
เอ๊ะ เราเหมาะกับเครื่องรางแบบไหน หรือว่า เอ่อ ตอนนี้เราต้องใช้หินอะไรบำบัดนะคะ
อืม
ทาง RuneStone สิบเก้า ก็ยินดีรับใช้ทุกคนเลยนะคะ
อืม ค่ะ เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะใช่
ถูกต้องค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นคลิปที่เราแบบแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ที่เห็นแบบเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
ใช่
จากที่แบบปกติเราจะซ่อนๆนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้เห็นแต่มือ
อืม เห็นเห็นเห็นแต่มือ
เห็นแต่มืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็
อา
เอ่อ ขอฝาก ขอฝากร้าน RuneStone หนึ่งเก้าด้วยนะคะ
RuneStone หนึ่งเก้านะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ใช
ไว้ค่อ่ยติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ